อ่านครบ
ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
รายชื่อนามสกุล ยศตำแหน่งผิดพลาดประการใดเจริญพรขออภัยท่านเจ้าภาพทุกสายบุญไว้ณโอกาสนี้
นะวันนี้ เรามาทำอะไรลุงป๋อง
ทำโรงทานแล้วก็ถวายพระป่าแล้ววันนี้
ด้วย
เอาโรงทานกับถวายพระป่า
ถ้าทางพระสงฆ์ โยมน้อมถวาย
สร้าง
ถวายพระป่าที่เราตั้งต้นไว้ตั้งแต่
พระแล้วก็น้อมถวายท่านเจ้าวาดก็ได้
เดือนไหนนะ
เพราะเมื่อวานท่านเจ้าวาดน้อมถวายพระสงฆ์ที่เมตตามาแสดง
กี่เดือนอะไรเราตั้งต้นไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนาะ
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนาะตอนตอนที่เอานี้มา
มุทิตาจิตล่วงหน้าไปแล้วหลายรูปแทนท่านเจ้าภาพ
แต่วันนี้ก็ชิวๆแบบสบายๆ
และขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ
จะเอาตัวเลขมาไหม
ตามมาอยู่อยู่ในรถอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะปล่อย
มีท่านใดบ้าง ที่ถวายปัจจัยมาแล้วไม่ได้ยินชื่อขออนุญาตเพิ่มเติม
เดี๋ยวก็จะปล่อยนะ อันนี้เดี๋ยวเราเซิร์ฟกันคร่าวๆก่อน
ดูบรรยากาศก่อน
ได้ลุกขึ้นไปถวายเลยคุณโยม
โรงทานเราก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็
อนุญาต
ขนมจีน
อ่าโรง
ลุกขึ้นไป
ร้อยโล
ทาน
ถวายคณะสงฆ์จะได้จัดให้ท่านเข้า
นะ
ขนมจีนร้อยโลแล้วก็ขนมเนี่ยไป
ถวาย เพื่อยังศรัทธาที่เกิดขึ้นแล้ว
เซตแรกขนมหมดไปแล้ว
รักษา
แจก
อืม
ศรัทธาไว้ยังศรัทธา
ไปหมดแล้วเหลือขนมจีนกับ
ก็จะมี
ที่เกิดขึ้นแล้วให้มั่นคงสืบต่อไป
ขนมขบเคี้ยวด้วยแล้วก็ขนมจีน
เพราะโยมทุกท่านนี่แหละเป็นกำลัง
ข้าวเหนียวก็น่าจะไปหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่เปิดใช่ไหม
สำคัญ ร่วมกันสร้างวัด
ยังเหลือขนมจีนเพราะว่า
อ่ายังไม่เปิดอันนี้ยังไม่เปิด
สืบสานสานต่อวัดแห่งนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป
หมดแล้ว
วัดแห่งนี้ไม่ใช่วัดของพระผู้ใดพระ
อ๋อตอนนี้ยังไม่เปิดใช่ไหม
ข้าวเหนียวหมูปิ้งไปแล้วแต่
ผู้หนึ่งแต่เป็นวัดของ
อ่า
ขนมไปหมดแล้ว <laughs> แจกหมดแล้ว
อ่า
ของพระพุทธ
หมดไป
ขนมหมด
ศาสนาที่เราสร้าง
ชุดหนึ่งแล้วใช่ไหม
ชุดหนึ่ง
ถวายให้กับพระพุทธเจ้า
ขนมข้าวเหนียวหมูทอดก็หมดแล้ว
ถวายไว้ ในแผ่นดินนี้ใน
อืมอืมอืม
แต่แจกไปแล้วรอบหนึ่ง
ชุมชนของเราเป็นศักดิ์เป็น
อ่า
เหลือแต่ขนมจีนนะนี่
สี ดังที่บอกแล้วว่า
ช่วง
ได้
บ้านสะเดา
บ่ายเอาไว้ช่วงบ่าย
อันนี้คนมาเยอะแยะเลยนะวันนี้เป็นงานอะไรนะลุงป๋องที่เราตั้งไว้
บ้านสะเดาไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่เป็นหมู่บ้านขนาด
งาน
แต่ก่อน
งาน
แต่ว่าด้วยที่ท่านเจ้าวาดท่านมี
งานหาทุนสร้างศาลาเนาะ
สายทานศรัทธา
ศาลาแต่ก่อนมันจะเป็น
จาก
ยังไม่มุงนะตอนเรามานะ
อ่า
ตอนนี้มุงแล้ว
ยังไม่เสร็จแต่ว่าเดี๋ยวเราไปพาไปชม
จาก
เออเดี๋ยวเราจะพา
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปชมท่านผู้ชมครับที่มา
สะอาด เคราะห์ยกราศีวัด
ศาลา
กันศาลาที่ตอนเรามานี่ยังเป็นโครงสร้าง
ต่ออายุวัดว่าอย่างนั้น โดย
ยังยังยังไม่เสร็จ
หลวงพ่อพระครูสุพัฒนกิจ
ยังไม่เสร็จ
ในมุง
นะ
รองเจ้าคณะอำเภอ
เสร็จแล้ว
ใช่ยังไม่เสร็จ
ปราสาทเมตตาเป็นองค์ประกอบพิธีและ
นะ แต่นี้
เวลา สิบแปดนาฬิกาจะมีพิธีสวดเสริมสิริมงคลสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
ก็โครงเสร็จแล้ว นี่ไง เสร็จไวเนาะ
ประมาณหนึ่งเรา
เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่า
เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะลุงป๋องเนาะ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ต้อนรับปีใหม่ไทยคือวันมหาสงกรานต์ด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบครับ
ส่วนหนึ่งที่ เราด้วย ร่วมสมทบทุนนะครับในส่วนนี้นะเนี่ยครับ
บรรยากาศงาน
บัดนี้เจ้าภาพได้ถวายเสร็จสิ้น
คนเยอะมากเลยตอนนี้
เยอะเยอะเยอะ
ทุกเจ้าภาพทุกคณะแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็มีโรงทานด้วย
ส่วนพระสงฆ์
มีโรงทาน
แล้วก็ร่วม
ติดตาม
เยอะเลย
โรงทาน
ทางวัด
เป็น
ด้วยนะ
ก็จะจัดถวายทุกรูป
ร้อยเลย
ลองอะไรเนี่ยหลังคาที่แต่ก่อนที่เรามาก็ยัง
ในคณะที่ทุกท่านได้เมตตา ในการมาร่วมพิธีครั้งนี้
ยังไม่ได้มุงไม่ได้อะไรกำลังเชื่อม
ใช
โอกาส่นี้ขอเจริญพร
ครับกำลังเชื่อม นะ
ก่อนรับพรขอเจริญพรจะนำมาอย่างดีเข้าถวายสัก
เสร็จแล้ว บรรยากาศ
นี่ก็จะเป็น
การะ จำนวนหนึ่งแสนบาทตั้งใจเลย
ส่วนหนึ่งที่ชาวบ้านเขาก็รวบรวมกันนะครับวันนี้นะ
ตั้งใจ
เนี่ยครับ
และหนึ่งแสนบาทนี้ก็คือ
ก็จะเป็น
สร้างศาลานี่แหละขอเจริญพรเข้าถวายพระตาครั้งนี้ในโอกาสนี้เลยขอเจริญพร
ประมาณนี้นะลุงป๋องนะ อันนี้เราก็สมทบใช่ไหม
สมทบครับ
สมทบเนาะที่สมทบก็ไม่รู้ยอดออนไลน์เท่าไหร่เราจะไม่แน่ใจ
ไม่รู้ยอดไหลเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ
อ่าไหลเรื่อย
แล้วก็ดูยอดใหญ่เลย
คุณโยมคณิสอนคุณโยมศิลาภามาลี
ๆเดี๋ยวเรา เราเราก็ค่อยไปถามพระอาจารย์
ช่วงช่วงบ่ายหนึ่งยอดใหญ่
ครอบครัวหนึ่งแสนคุณโยมสุภัตรา
ยอดรวมหมด
อ๋อ
สิริเสริมและครอบครัว
ทั้งหมด
อืม
พิธีถวายก็ประมาณสิบสามนาฬิกา
สามพันบาทต่อไปนานกหนึ่งพัน
เราจะ
อืม
คุณโยมหนึ่ง
รู้ยอด
ใช่ไหมฮะ
พันคุณโยม
ประมาณนั้น
สัตสิรินาเจืริญห้า
อ ม
สิบสามนาฬิกาถวาย
ร้อยคุณโยมสรองเสร็จประสงค์และครอบครัวห้าร้อย
เดี๋ยวก็ช่วงบ่ายเราจะมาสรุป
ช่วงนี้ก็
คุณโยมธนพร
เดี๋ยวก็ดูก่อน
เป็นงานใน
ผลงาม
ช่วงนี้
นะ
แต่งตั้งพัดยศนะฉลองพัดยศอะไรไปนี้นะ
อืมอันนี้คือทำทางเกี่ยวกับ คณะสงฆ์ก่อนเนาะในส่วนรวมยอดที่ศาลาที่เราทำนี่
จ้ะ ก็น่าจะประมาณใบหนึ่ง
นี่ครับที่ทำก็ได้มุงกันแล้วนะได้มุงเสร็จอะไรเสร็จก็จะประมาณนี้นะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสาธุด้วยนะ
พระสงฆ์เจ้ามาเยอะเลย
เอาครับเดี๋ยวเรามา ก็ไม่ยากไม่มายเนาะเดี๋ยวว่าค่อยว่ากันละกันนะ
เสร็จรูปก่อน
ต้อง ต้องพูดเสียงดังหน่อยแข่งกับ
เนี่ยนะแป๊บเดียวเออเอาก็ดูนะเอาแนวแนวนี้ดีกว่าครับ
นะ
เอาแบบง่ายๆงวดนี้เขาออกสามแปด งวดต่อมาก็ออกสองสอง
ครับ
งวดต่อมาก็ออกเจ็ดศูนย์ขึ้นเรียงแบบง่ายๆเลยงวดต่อไปก็หนึ่งสองงวดหน้านี่งวดที่จะถึงเอาอีกรอบ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
สามแปด สองสอง
ครับ
เจ็ดศูนย์
เอาศูนย์สามไปไหนตอนนั้น
ฮะ ศูนย์สามมีไหมศูนย์สามมันจะ ถ้ากลุ่มกลุ่มศูนย์เราก็ชี้เป้าอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเอาแบบง่ายก่อน
อ่าแบบง่ายเลย
คือแบบมองรูปภาพแบบง่าย
อืม จัดไป
ศูนย์เจ็ด
ครับ
ศูนย์สาม
ครับ
สามแปด
สามแปด
พอบันดูสามแปดมันจะเป็นแนวตั้งนะสามแปด แล้วสองสองก็จะเป็นแนวตั้งสังเกตไหม
ครับ
พอมาเจ็ดศูนย์ก็เป็นแนวตั้ง
อ่าแล้ว
และแนวตั้งตัวต่อไปข้างบนคืออะไรนี่ชัดเจน
ดูเอา
ไม่ได้บอกนะ
ไม่ได้บอก
ตรงๆเลยนะ
แคปได้แคป
สามตัวนี่ก็ลากจากนี้ไปเลยสามตัวนี่
โอเค
ล่างล่างห้าสามหรือเปล่าไม่รู้นะบ้านเลขที่ผมนะ หนึ่งหนึ่งสองไม่น่ารอด <laughs> นะครับ
เห็นบอกเน้นหลักสิบหน่อยหลักสิบสักตัวปะ
นะ
ต้องหมัดเด็ดนิดนึง
หลักสิบปกติ ถ้าผมว่าเลขหนึ่งมันน่าจะเข้าเลขบนเนาะ
ครับ
หนึ่งเบื้องต้น เมนแรกคือเลขหนึ่ง เมนรองคือเลขห้า
ครับ
เมนที่สามคือเลขแปดนี่หลักสิบจะอยู่ประมาณหนึ่งกับห้ากับแปด
สามตัว
แต่เด่นที่สุดคือหนึ่ง
ครับ
รองลงมาห้า รองลงมาอีกเป็นเลขแปดก็มีอยู่สามตัวประมาณนี้
โอเคครับ
ก็เบื้องต้นคือ จับในกรอบไว้ก่อนเลยถ้าใครชอบหนึ่งก็เอาอ้อมเลขหนึ่งเลยอะ
อันนี้คือเบื้องต้นนะ
เบื้องต้นใครชอบเลขหนึ่งเนี่ยไม่คิดยาก
เบื้องต้นนะเบื้องต้นนะ
ถ้ากรอบนี้ก็เอาอ้อมเลขหนึ่งเลย
ครับ
ไม่พลาดหรอก ถ้าถ้าใครชอบโซนนี้ก็จะเป็นห้าสองห้าสามได้ห้าศูนย์ได้ถ้าโซนนี้ก็จะเป็น ห้าเห็นไหม คือเอาอ้อมเลย ห้าเจ็ดห้าสามห้าเก้าห้าหกได้หมด นี่ก็ถือว่าเมนหลักเลยนะนี่
อืม
เพราะว่าถ้าผมจะอธิบายให้ละเอียดดูสังเกตดู ศูนย์เจ็ด นี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามสามแปด สองสองเจ็ดศูนย์เห็นไหม บริเวณนี้ไม่น่ารอดนะหนึ่งสองกับหนึ่งหนึ่งไม่ไม่ไม่น่ารอดละผมว่า
อ่า
งานนี้ไม่น่ารอดนะ
เอาไป เอาพิจารณาก่อน
ล่างห้าสามน่าไปคิดดูศูนย์ศูนย์
อย่างนั้นเลยบอก
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ถ้าศูนย์หลุด ถ้าถ้าหลุดมาที่ศูนย์
คือจะเป็น หนึ่งร้อยแปดร้อย หนึ่งศูนย์หนึ่งแบบนี้หนึ่งหนึ่งศูนย์อยู่ประมาณนี้ ไม่เกินนี้นะ
อืม
ถ้าศูนย์มาน่ะ คิดว่าไม่พลาดด้วย
แล้วไอ้ตัวหนาๆนี่นะ
ไหน
ตัวหนาๆเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างจะแบเบอร์
แบเบอร์ แบเบอร์
ไหนตัวหนาหนาไหนลุงป๋อง
งงงงงงเนี่ยนะตัวหนาๆนะให้ดูตัว
ไหนตัวหนาหนาไหนผมยังงงงงอยู่
ไอ้ในนานี่ค่อน
หนา
อ๋อตัวหนาหนา
ข้างจะแบเบอร์นะ
เอ
อ๋อ
อตัวหนาหนานี้
ค่อนข้างจะแบเบอร์นะ
แบเบอร์นะ
ตัวหนาหนา
ค่อนข้างจะตรงนะ
แล้วอันนี้มันมีเอียงไหม มีโอกาสที่จะเอียงได้ไหม
เอียงถามว่าก็ยากหน่อยงวดนี้ยากหน่อย
อ๋องวดหน่อยไม่เอียงเอาตรงๆเลย
งวด งวดที่แล้วเอียงงวดนี้อยากตรงๆอยู่
เอาตรงๆไปเลย
อ่า
อ่า
ไม่น่ารอดนะไม่
ไม่น่ารอด
มีเปอร์เซ็นต์ให้ไหมงวดนี้
โอ้รู้สึกว่าศูนย์สามตัวนี้ออกสามแปดพอเข้าตรงนี้ออก ออกไอ้สองสองนะครับพอเข้าตรงนี้ออกเจ็ดศูนย์ทีนี้เป้าหมายเราคือกรอบนี้ กรอบแรกเลยในกรอบแรกอะ กรอบแรกคือจุดนี้แต่ถ้ามาดูอีกเป้าหนึ่ง เก้าศูนย์ศูนย์ สามสองเจ็ด ถ้าเขาขึ้นบนก็อยู่กรอบนี้นะครับก็นี่โซนนี้นะครับที่ผมแบ่ง โซนนี้แล้วก็ ก็ดูอีกกรอบหนึ่งคือ เดี๋ยวนะตรงไหนเนาะเดี๋ยว แป๊บเดี๋ยวเก้าศูนย์ศูนย์อ๋ออีกกรอบหนึ่งมันจะซ้อน เก้าศูนย์ศูนย์อ๋ออีกกรอบหนึ่งมาทางนี้ มันหลายทางกันไป
ด้านขวามือ
อ๋อในด้านนี้ด้านนี้เก้าศูนย์ศูนย์สามสองพอสองตัวนี้ออกสองสองมา ตกตัวนี้ออกสองเจ็ดศูนย์เลยนะครับแล้วเป้าหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ มันจะมีอยู่สามเป้าเป้าแรก เป้าที่สองเป้าที่สามนะครับประมาณนี้สามเป้านะครับต้นผมชอบหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองจะเป็นหนึ่งห้าหนึ่งสามก็ได้นะครับเป้านี้
สแคป
นะครับแคปแคปไว้นะครับอันนี้มีประโยชน์นะครับ
สแคปไว้นะจ๊ะ
จุดนี้กรอบแรกกรอบสองกรอบสาม ทีนี้เพื่อไม่
ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
ใช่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 โอ๊ยไม่ใช่
ต้น
ปาล์มปาล์ม
ต้นหวายมั้งหวายน่าจะ
นี่นี่นี่ต้นนี้นี่นี่
เนี่ยต้นหมากเนี่ย
ต้นหวาย นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับสามกรอบนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ไปเซตดูว่าหวยจะไปยังไงนะครับ เบื้องต้นแนวทางหลักสิบคือหนึ่งเส้นแรก เก้าศูนย์ศูนย์สามสองเจ็ด เส้นทางที่สองเก้าศูนย์ศูนย์สามสองเจ็ดก็มาตกนี้ และเป้าที่สามคือเก้าศูนย์ศูนย์ สามสองเจ็ดคือตกนี้ คือเป้าเนี่ยจะมีอยู่สามเป้าหนึ่งสองสามนะครับ เป้ามีสามจุด นี่เพื่อไม่ให้เน้นหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง และตัวรองก็วันสงกรานต์ ตัวรองลงมาก็รัชกาลที่สิบ ตัวรองมาก็เลขเบิ้ลนะครับนี่เป้าแรกคือจุดนี้ เป้าที่สองก็ห้า ถ้าหวยเข้าไปที่ห้าคือน่าจะเป็นห้าสาม ห้าเก้าห้าหกไม่เกินนี้ แต่ถ้าเข้าแปดนะครับ แปดก็ได้แปดอะไรก็ได้ใครชอบรูปแปดก็รูดไป แปดหกตัวตัวเด่นแปดสามตัวรองแปดศูนย์ก็ได้แต่ผมไม่ได้เขียนนะแปดศูนย์ ได้แปดศูนย์ถ้าซ้อนยอดศูนย์